รู้ไหม วันตรุษจีนคือวันอะไร นอกจากเดือนกุมภาพันธ์จะมีเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างวันแห่งความรักแล้วเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ก็ยังตรงกับวันตรุษจีน ซึ่งเป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนอีกด้วย แต่แต่แต่รู้จักวันตรุษจีนมาก็หลายปีต่อหลายปี แต่รู้หรือยังล่ะว่า วันตรุษจีนเนี่ยคือวันอะไร มีความหมายที่มาแล้วก็ความสำคัญยังไงกันบ้าง คืออย่างนี้นะ ก็ต้องบอกว่าวันตรุษจีนเนี่ยเป็นวันหยุดที่สำคัญที่สุดของชาวจีนเขาเลยแหละ จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งนะ คืออะไรล่ะ ก็คือเทศกาลฤดูใบไม้ผลิไง เพราะว่าเป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิตามปฏิทินจีน แล้วก็ยังเป็นวันสิ้นสุดฤดูหนาวด้วย อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย เทศกาลนี้เนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งตามปฏิทินจีนโบราณ แล้วก็จะสิ้นสุดการเฉลิมฉลองในวันที่สิบห้า ซึ่งเป็นวันเทศกาลโคมไฟที่เรารู้จักกันนี่แหละ เป็นวันที่ครอบครัวชาวจีนเนี่ยเขาก็จะกินอาหารเย็นร่วมกัน ก็เหมือนกับว่าเป็นวันครอบครัวอะไรประมาณนั้นอ่ะนะ ก็ต้องบอกว่าวันตรุษจีนเนี่ยคือวันที่มีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนเลยก็ว่าได้ คือจุดกำเนิดของเทศกาลนี้เนี่ยมีมายาวนานหลายศตวรรษเลยนะ มีการเฉลิมฉลองในหมู่คนเชื้อสายจีนที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ ฮ่องกง มาเลเซีย อินโดนีเซีย มาเก๊า ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไต้หวัน จนไปถึงประเทศทางฝั่งตะวันตกที่มีชุมชนชาวจีนเนี่ยอาศัยอยู่ และแน่นอนว่าต้องรวมถึงประเทศไทยเราแน่นอน หืม คนจีนเยอะขนาดเนี้ยไม่รวมได้ยังไงเล่า เทศกาลตรุษจีนหรือว่าวันตรุษจีนเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่ แต่ว่าจากการหาข้อมูลเนี่ยก็พอจะบอกได้ว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นในราชวงศ์โจว ก็คือราวๆประมาณ หนึ่งพันสี่สิบหก ถึง สองร้อยห้าสิบหก ปีก่อนคริสตกาล โอ้โห นานมากเลยนะเนี่ย เริ่มใช้คำว่าเนียน ซึ่งมีความหมายว่าปีในวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ชาวจีนเนี่ยนิยมสักการะเทพเจ้าแล้วก็บรรพบุรุษมาตั้งแต่ยาวนานแล้วอะนะ เพื่อขอพรจากฟ้าดินให้พืชผลทางการเกษตรเนี่ยงอกงามมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติไปเลยจ้า ในแต่ละปีเนี่ยวันตรุษจีนก็จะอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดของฤดูหนาวแล้วก็เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลินั่นเอง จะบอกว่าในสมัยราชวงศ์โจวเนี่ยนะชาวจีนเขาก็ได้ให้ความสำคัญกับการเพาะปลูกใช่ไหมเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ทำการเกษตรอะไรกันแบบนี้ก็เลยให้ความสำคัญกับปฏิทินจันทรคติด้วย เขาก็เลยมีการเตรียมการเพาะปลูกเก็บเกี่ยวรวมไปถึงเตรียมไหว้เทพเจ้าในวันสำคัญตามความเชื่อทางศาสนาของเขาณเวลานั้นน่ะนะ แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติอย่างการทำความสะอาดบ้าน การประดับตกแต่งบ้านเพื่อปัดกวาดความโชคร้ายออกไป แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ที่เป็นมงคลโดยการประดับหน้าต่างแล้วก็ประตูเนี่ยด้วยกระดาษตัดสีแดงด้วยนะ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมต้องเป็นสีแดง สงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมคนจีนเนี่ยจะต้องอะไรกับสีแดงนักหนา ต้องบอกว่าสีแดงเนี่ยภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าหงเซ่ออ่าหงเซ่อซึ่งสีนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟไงเล่า ที่หมายถึงความร้อนแรง สว่างรุ่งโรจน์ เป็นสีที่มีพละกำลังแล้วก็แสงสว่างอยู่เสมอ ชาวจีนก็เลยยกให้สีแดงเนี่ยเป็นสีแห่งความมงคลนั่นเอง ทุกอย่างในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็เลยจะเน้นไปทางสีแดงทั้งหมดอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละ แล้วก็ยังมีธรรมเนียมที่เรามักจะเห็นกันก็คือ คนในครอบครัวเนี่ยเขาก็จะกลับมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองกันในครอบครัว ผู้ใหญ่ก็จะแจกเงินอั่งเปาให้กับเด็กๆใช่ไหม ส่วนคนที่อายุน้อยกว่าก็จะมอบคำอวยพรให้กับผู้ใหญ่ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการฉลองในช่วงกลางคืนด้วยการจุดประทัดที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้คึกคักสนุกสนาน เฮฮาปาจิงโกะ โอ้โห การอวยพรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความหมายมงคลกัน อืม ก็ไม่น่าจะอวยพรเรื่องที่ไม่มงคลให้กันนะนะ ทั้งเรื่องสุขภาพ ความร่ำรวย แสดงความกตัญญู คำอวยพรภาษาจีนที่มักจะเขียนกันเนี่ยก็มักจะเป็นกลอนสี่คำสองกลอน พอนำมาเขียนเรียงกันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอักษรจีนทั้งหมดแปดตัว เอาที่นิยมกันเลยนะ ก็อย่างที่เราเห็นบ่อยๆก็คือ ซินเจิ้งหรูอี้ ซินเหนียนฝ่าชาย แปลว่าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้มีความสุขสมหวังปรารถนา หรือจะเป็นคำว่าซินเหนียนควายเลอร์เซินถีเจี้ยนคัง ขอให้มีสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงตลอดปี และก็ยังมีอีกคำหนึ่งก็คือว่านซื่อรุ่อีซินเสี่ยงซื่อเฉิง แปลว่าขอให้เรื่องต่างๆเนี่ยผ่านไปโดยราบรื่นคิดขอสิ่งใดเนี่ยก็ขอให้สมปรารถนานั่นเอง คำอวยพรพวกนี้เนี่ยนิยมจะเขียนอยู่ในป้ายมงคลสีแดงที่ประดับอยู่ตามบ้านเรือนหรือว่าบนซองอั่งเปาเพื่อให้คนที่เห็นเนี่ยรู้สึกดีต่อกัน แล้วก็เป็นการส่งต่อความรักความห่วงใยให้กันด้วย อืม เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยเขาต้องห่างไกลกันไง แล้วก็ไปทำหน้าที่ของแต่ละคนใช่ไหม พอเวลากลับมาเยี่ยมเยียนบ้านทีนึงเนี่ย ก็จะรู้สึกดี รู้สึกว่า อุ้ย เป็นแบบวันแรกแห่งปี แล้วก็ได้รับความรู้สึกดีๆ ได้รับแต่สิ่งดีๆกลับไปอะไรประมาณนั้น เอาล่ะ เราพูดถึงความสำคัญกันไปแล้วคราวนี้เนี่ยเราลองมาดูกันดีกว่าว่าการเฉลิมฉลองวันตรุษจีนทั้ง สิบห้า วันเนี่ย คนจีนเขามีกิจกรรมอะไรที่ทำกันในแต่ละวันบ้าง เริ่มกันที่วันที่หนึ่งเลยนะ วันที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นวันแรกของปีใหม่ใช่ไหม ถือเป็นวันต้อนรับเทพเจ้า หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะงดกินเนื้อสัตว์กัน พอมาวันที่สองเนี่ยก็เป็นวันไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็ยังมีความเชื่อโบราณว่าเป็นวันที่สุนัขเกิด ก็ต้องบอกเลยนะว่าบ้านไหนที่เลี้ยงหมาเนี่ย อื้อหือ ยังกระจัดโต๊ะจีนให้หมา อาบนงอาบน้ำให้อย่างดี เลิศ พอมาถึงวันที่สามและวันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นวันที่เหล่าบรรดาลูกเขยเนี่ยก็จะเดินทางมาทำความเคารพพ่อตาแม่ยายอะไรแบบเนี้ย ส่วนวันที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นวันที่ต้อนรับเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนั่นเอง พอมาวันที่หกเขาก็จะเดินทางไปเยี่ยมญาติแล้วก็เข้าวัดสวดมนต์ วันที่เจ็ดเป็นวันกินหมี่ซั่วแล้วก็ปลาดิบเพื่อความเป็นสิริมงคลอ่ะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมต้องกินหมี่ซั่วแล้วก็ปลาดิบ เพราะว่าเขาบอกว่าหมี่ซั่วเนี่ยหมายถึงอายุยืนอายุยาวนานเหมือนเส้นหมี่ซั่วไง แล้วก็ปลาดิบเนี่ยมีความหมายว่าประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้น เข้าสู่วันที่แปดเป็นวันที่เขาจะกินอาหารร่วมกับครอบครัวก็เหมือนที่บอกไปไงเป็นวันครอบครัวอะไรประมาณนั้นแล้วก็สวดมนต์ร่วมกันทำสิ่งดีๆร่วมกัน วันที่เก้าเป็นวันที่จะมีการสวดมนต์แล้วก็ถวายอาหารให้แก่เง็กเซียนฮ่องเต้ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนเขานับถือกันมากๆเลยเข้าสู่วันที่สิบถึงวันที่สิบสองก็จะเป็นวันที่ไม่ค่อยมีอะไรและแต่ว่าเขาก็จะมีการกินอาหารเย็นร่วมกันในทุกๆเย็นน่ะนะล่วงเลยไปจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยก็จะเป็นวันที่กินอาหารธรรมดาแล้วแหละแต่ก็จะมีการกินผักดองเอ้าเพื่ออะไรล่ะหรอเพื่อชำระล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ไงเขาเชื่อว่าการกินผักดองเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์เป็นการชำระล้างร่างกายพอมาถึงวันที่สิบสี่เนี่ยก็จะเป็นวันที่เขาเตรียมเทศกาลโคมไฟกันเพราะว่าวันที่สิบห้าเนี่ยก็จะเป็นวันเทศกาลโคมไฟใช่ไหมจะมีอะไรบ้างก็ต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็จะถือโคมไฟกระดาษออกไปวัดกันในตอนกลางคืนแล้วก็พากันทายปริศนาที่อยู่บนโคมไฟเรียกว่าไฉเติ้งหมี่เชื่อกันว่าความสว่างของโคมไฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แสดงแห่งความโชคดีแล้วก็ความหวังตลอดปีนั่นเองและที่สำคัญเลยนะอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในเทศกาลตรุษจีนที่เรามักจะเห็นกันเลยก็คือของไหว้ใช่ไหมล่ะของไหว้เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรอ่ะที่เรามักจะเห็นกันก็คือเนื้อสัตว์สามอย่างหรือว่าห้าอย่างก็จะมีไก่เป็ดปลาหมูแล้วก็หมึกแต่ละอย่างมีความหมายอะไรบ้างไก่เนี่ยก็ต้องหมายถึงความสง่างามความก้าวหน้าเกียรติยศก็เลยต้องใช้ไก่ทั้งตัวแล้วก็เป็นไก่ที่สมบูรณ์ด้วยนะเป็ดก็คือแบบมีความสามารถหลายอย่างอะไรแบบนี้มาถึงปลาปลาเนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวยังไงล่ะหมูนี่ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกันหมึกเนี่ยก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้เช่นเดียวกันมาถึงขนมมงคลเนี่ยที่เขานิยมกันในเทศกาลตรุษจีนก็จะเป็นพวกถั่วตัดอันนี้ถั่วตัดเนี่ยจะหมายถึงเงิน ขนมเข่งขนมเทียนหมายถึงความหวานชื่นสมบูรณ์อะไรแบบนี้ขนมไข่เนี่ยก็จะหมายถึงความเจริญ และก็ที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆคือขนมถ้วยฟูหรือว่าขนมสาลี่ใช่ไหมอันนี้หมายถึงความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเหมือนขนมถ้วยฟูอะไรแบบนี้ รวมไปถึงกระดาษเงินกระดาษทองเพื่อเป็นใบเบิกทางให้กับบรรพบุรุษลองมาดูกันดีกว่าว่าสำหรับคนจีนในไทยแล้วเนี่ยตรุษจีนคือเทศกาลที่มีความหมายยังไงกับพวกเขาบ้างก็ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยนะเราเปิดรับประเพณีของจีนมานานนานแล้วนะแล้วก็นำมาผสมกลมกลืนจนไม่รู้สึกว่ามันแปลกใหม่อะไร แต่ถือว่าการเฉลิมฉลองวันตรุษจีนเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนไทยแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนไปแล้วแหละ นั่นก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีการอพยพของชาวจีนพ้นทะเลมาตั้งแต่รกรากเป็นชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ทั่วประเทศเลยนะทำให้วัฒนธรรมประเพณีของคนจีนเนี่ยยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเราเนี่ย มีวันที่ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยสามวันด้วยกันก็คือวันจ่าย วันไหว้แล้วก็วันเที่ยวหรือว่าวันปีใหม่นั่นแหละ ก็ต้องบอกว่าวันจ่ายเนี่ยก็คือวันก่อนสิ้นปี จะเป็นวันที่เขาจะซื้อผักผลไม้เครื่องเซ่นไหว้ แล้วก็จะมีการทำความสะอาดบ้านให้เอี่ยมอ่องเลยนะ ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยในวันนี้ ส่วนวันไหว้เนี่ยก็คือวันที่เขาจะไหว้ป้ายเหล่าเอี้ยะ หรือว่าการไหว้เทพเจ้าต่างๆที่นับถือนะ รวมไปถึงการไหว้บรรพบุรุษส่วนวันเที่ยวหรือว่าวันขึ้นปีใหม่สำหรับตรุษจีนเนี่ยก็คือวันที่เขาจะไหว้ขอพรแล้วก็อวยพรจากญาติผู้ใหญ่ ถือเป็นวันที่มีแต่ความสุข มีแต่ความเป็นสิริมงคล จะงดการทำบาปแล้วก็งดการกระทำบางอย่าง อย่างเช่น จะไม่จับไม้กวาดเลย เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการปัดกวาดเงินทองออกไป จะไม่พูดจาไม่ดี คำหยาบคายนี่ไม่ได้ เราก็ได้รู้ไปแล้วนะว่าวันตรุษจีนเนี่ยคือวันอะไร มีความสำคัญในการเฉลิมฉลองเนี่ยยังไงบ้าง แต่ว่าก็รู้รู้กันอยู่เนาะช่วงนี้สถานการณ์ปัจจุบันโควิด สิบเก้า และยิ่งตอนนี้ด้วยเนี่ยโอไมครอนด้วยนะ การเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากใช่ไหมวิดีโอคอลหาญาติผู้ใหญ่หาอาม่าอากง ก็ช่วยให้เราใกล้ชิดกับครอบครัวได้มากขึ้นแล้วแหละ เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องไม้ด้วยนะจ๊ะ